สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พามานี่ครับ นำแม่เพิ่นมา นี่ครับ งูเข้ารถ แม่เพิ่นไม่พระอาจารย์ พระอาจารย์เอาออกให้
หมายเลขดิ
งูเข้ารถแม่ปู กราบนมัสการครับปู
นั่นละ นั่นละ
ครับ
งูเข้ารถนะคะ
707 งูเข้ารถ
ข้างหน้า 042
อันนี้
บอกเลยว่าสิผิดศีล
แม่ใบเพิ่นเอารถมาให้ เอารถมาให้พระอาจารย์ ให้หลวงพี่
เบิดเลยอาจารย์ เบิดแจก
เอา
ไป ไปนี่
บ่ดัง
จอมึงด้วย
อุ้ย อีหลีบ่
เอา
อุ้ย อีหลีบ่ค่ะ
เห็นบ่ครับ
บ่ ไปเตือนน้ำหมอแว่น
เตือนเอา
มันก็ตื่นนำ
นี่บ่ออกไป
บ่แม่นมันออกแล้วบ่แม่งู
โอ้ย ไปนั่งเฝ้ามันคือตาดีแท้ โอ้ คือไปไว
ดีกว่า
นี่ออกจาก
โอ้
เอา จะมีงูบ่ท่านผู้ชม เพราะว่าหรือมันออกไปแล้ว
บ่มีเด้
ตัวบักแงงนี่ปู ตัวบักแงงนี่ครับผม
อยากเบิ่ง
เขาได้สายเห็นบ่ มีกองอะไรเด้แม่นบ่
วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ออกแล้วบ่แม่
เดี๋ยวมาแบบออก
นี่
บ่แม่น มันบ่เห็นหรอบ่นี่ คันมันมีงูน่ะ
มันอยู่หั่นล่ะ อยู่ในหั่นล่ะ
ไอ้ไส
มาเบิ่งที่บัด
เบิ่งให้จะเห็น แล้วไปกว้างๆ พุ่น
มันเข้าได้อยู่บ่
เอา มันมีวังเขาอยู่บ่ครับนี่
เนาะ อยู่หั่นล่ะ
แกยังว่าจะเข้าได้บ่
เอา
ได้บ่ มันบ่ออกหรอก
บ่เข้าดอก
เบิ่งไป
เอาก็บอกเพิ่นแล้วว่ามันออกแล้ว
บ่แม่นงู เพิ่นไปแล้วบ่แม่นี่ บ่มี
บ่มี มันออกตอนใดข่อยเฝ้าอยู่หั่น
อยู่
ในนี่
บอกเจ้าอยู่บ่
ตอนเจ้าขี่มา
ฮะ
เจ้าขี่มาเจ้าเลี้ยวหลังบ่
บ่
เออ มันบ่บอกเจ้า
ขี่มาก็บ่เลี้ยวหลังเว้ย
มันโตนแต่บ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มันเข้าบ่ได้เด้อหมอเวท
ถ้ามีตัวถ้ามีก้อยเขาได้อยู่
บ่แล้ว โอ้ย หาม
บ่ มันอยู่ทางนี้บ่ ในรถทางนี้บ่
บ่ บ่
บ่ มันเข้านี่บ่แม่ เข้าใต้นี่บ่
มันบ่มีหม่องอยู่แล้วนี่
นี่ไหมครับ ทางนี้บ่ มันบ่มีหม่องอยู่บ่ครับผม
แต่ว่ามันอยู่ในนี่นี่ มันอยู่ในนี่
มันเข้าไปได้บ่ มันตัวน้อย หาหมอไรจัน
ตัวใหญ่อยู่บ่
นี่
ตัวบักใหญ่นี่ครับ ในโทรศัพท์เบิ่งดูครับ พระอาจารย์ ตัวบักใหญ่นี่ครับผม
แห้งแต่บัดว่าเธอขึ้นกันนี้จัก
พูดน่ะ
งูหนีกระสูนบัดนี่คุณแม่ก็ได้ ค่านี้
งูสาตัวนี้
งูสาแม่นครับ
ไหนบ่มีหม่อง
บ่ บ่อยู่ดอกงูสา
มันบ่มีหม่องอยู่ในนี่
มันบ่เข้าเพียงแม่ก็บ่เข้าตัว
ตัวทำไง มันสิ
ไปใส่
ลองปีนรถ ปีนท้องรถ
โอ้ย โอ้ย บ่อยู่ดอกงูสาน่ะ
ฮะ
งูสา
ไปแล้ว
ไปแล้ว งูสา
โอ้ย ออกตอนไหนล่ะ
มันเป็นงูที่ปาดเดียวดิ
แม่นครับ มันหลุยออกลอยออกไปแม่นั่งเฝ้ามันลอยออกไปแล้ว
ว่าแต่ขี่รถมามันตัวตรงเลย
งูสาเนี่ย
บ่ได้เบิ่งแล้ว ขี่มาโลดแล้วเนาะ
งูซุมนี้มันบ่อยู่ซื่อดอก
มันบ่อยู่ มัน
ไปแล้ว
อยู่ในนี่มีกองหยัง
เออเนาะ
นี่
คัน
นี่มันบ่อยู่ในกล่องนี่
ว่า
บ่มี
นี่ นี่ นี่กล่องนี่แม่นี่
กล่องนี่ก็บ่อยู่
เห็นอยู่
มีหยัง
นี่บ่
เอาบ่มี
บ่ได้หนี
หนีเด้อหนีเด้อมึงเงินให้ยืมให้ยืมมึงหนีบ่
มีครับ
มึงมีจ้อย
บ่มีไปแล้วแม่
มันมาอยู่งูสามันอยู่ห้องเรามันปวด
มันคือเรื่องอยู่ในห้องเลยนะเห็นว่า
สามันอยู่กับหม่องดอก
มันเร็ว
มันเร็วสิ
งูมีพิษไหมมันอยากไม่ยังคืออย่างงูสิงมันตรวจตรวจมันอยู่งูตัวนี้มันอยู่กับหม่อง
เอ้ามันออกตอนใดอะ
จะเป็นงูเห่า
บ่มีท่านผู้ชม
นี่มีบ่
บ่มี
นี่ในนี่มีบ่นี่
แข้งท้องกับแข้งไปแม่เนาะ
ควรบ่
เออแข้งท้องเบิ่งนะ
ตัวนี้
เอาสิไป
กล้องไหม
จ้างสร้างคนเรื่องคนเลย
มันไปแล้วล่ะแม่มันออกแล้วล่ะ
คือหางูจ้ะ
เบาเลยนะ
พี่เข้ามันกันน่ะ
เรื่องเบิ้ลละไป
เออปีนท้องเบิ่ง
ไปมาจากเรื่องกับไฟแจ้งมาก
แข้งเขาหันมาเขาดอก
นี่นี่ควงอยู่ดิ
มันมาอยู่มันมาอยู่งูสามันอยู่กับหม่องดอก
นี่ละมันเขานี่เนาะมองนี่ละรวยรวยรวยเข้าไปเนาะ
เบิดมองอยู่แล้ว
รวยรวยเข้าไปก็รวยรวยออกมาทีเนาะ
ตอนไหนล่ะ
เออบ่หันจะเป็น
มันหลุดออกแล้วผมว่ามันไปแล้วมันเข้าบ่ได้ดอกว่านั่น
มันออกตอนใด
มันตื่นแล้ว
มันออกแล้ว
แต่ว่าหยดไฟกับขี้ลงน้ำใช่ปะ
บ่มีตัวใหญ่อยู่ดิบ่มี
บ่มี
มันออกตอนใดบัด
ตัวน้อยเลย
งูซุ่มนี่มันมาอยู่กับหม่องดอก
ฮะ
มันรวยคนนั้นเราจะว่า
เนี่ยก็
ว่ารวยคนนี้เราเจ้าเราบ่
มันเก้าบ่
มันไปอยู่มันเก่ามันละ
ไว้บ่คักไร
ปูงวดนี้ตัวไหนปู
นี่ดิ
งวดนี้ตัวไหนครับผม
เบิ่งเลขรถ
717379
717379
การนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ
7173
379
79
บ้านนี้เก้านี่คือ9395
99395 717379 919395
นี่นี่เลข
แม่นนี่ครับถ่ายนี่ครับผม
แม่นบ่คะหลวงพี่
หลวงพี่ว่า 707
พองูก็เป็นเจ็ด
ครับ
ค่ะ
อืม
งูหายโตแล้ว
เอาอันนี้
วางสั่นล่ะ
หลวงพี่เพิ่นไอ้ไขรถให้
พอกระเป๋าอยู่แม่จะออกตอนไหน
ขาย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 500
มันออกแต่วันที่6นั่นล่ะ
โห
แม่
ตอนนั้น
ปู่ว่าขายซะ500ว่าซั่น
นี่เด้อจะขั้นนั้นมาแหลกยังเปล่าเด้อ
บ้านไปบัญชีเนี่ยบัญไม่ต้องเอา
มันออกแล้วท่านผู้ชมงูออกแล้ว
อันบางที
เออ
อันบ่ว่าตัวใหญ่เป็นยังว่าตัวใหญ่พูดนะ
ว่ามันงูสิง
โอ้ยบุญ
คือใจก็บอกเขาจะจ้างสร้างไม่ได้
ฮะ
เราเขาจะจ้างสร้างไม่ได้แบบ
เจ้ามาหอดแต่หึง
มาหอดบางใดนั่นแหละ
ไหนขี่รถยังมา
มาจะเลยมันจะแบบ
มันออกแล้วแม่ มันออกแล้วล่ะ
ตอนไหน
โอ้ยมันก็จะออก มันก็จะมีตอนแม่เผลอแล้วมันออก มันบ่อยู่ดอกงูมันรวยออกมันก็จะไปเลยล่ะ
ผิดมันมาอยู่
ธรรมดามันจะออกเราละ4 โมงแรง
ยังมาบอกคำนั้นก็จิบหัวขดาย
เออ
เจ็ดเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขียนให้ 71 73 79มันบ่ปู ปู แล้วก็เก้ายังกับปู
93 95
93 95ท่านผู้ชม เอาสาธุหาได้โชคนำปู่นะครับ แม่เพิ่นเอารถมาให้หลวงพี่เพิ่นไอ้เบิ่งเอาเบิ่งงูว่างูเข้ารถออกแล้วท่านผู้ชมจะมันออกตอนใด
คือว่ามันสิ
เออ
มันสิเงียบเลยเนาะ
หลวงพี่ก็ว่าอย่าลืมเด้อเลขรถนี่
สิแม่นออกตอนข่อยเขาไปเมียนนะเมียนนี่ละมันเงียบมันรู้จักเนาะ
มันออกตอนคันคนไปเบิ่งมันตื่นไม่ออกแล้ว
เอาตรงได้บ่ล่ะเอา
บ่มันแม่บ่มันงูมันยานพระบ่ครับผม มันออกแล้วว่าจะ
สงสัยงูตื่นพระ
เอ้ยแกนบ้านสินะขี่รถมานำทางบ่เบิ่งนั่นน่ะ
รวยออกเนาะ
รวยออก
ออกตอนเฮาขี่รถออกมานี่แม่บ่ได้เบิ่งแล้วว่ามันสูงท้ายบ่สูงเนาะ
บ่เห็นท่านผู้ชมบ่มี
บ่แม่นเจ้าเนี่ยตอนมันเขาแล้วเจ้าได้ไปหยังบ่
เอารถเฮ็ดน่ะก็เขายึดตื้อเป็นชั่วโมงพุ่นน่ะ
มันเขาแล้ว
เออ
บ่ได้ลูกนี้จากรถ
เอา
ปรากฏว่างูออกไปแล้ว
งูออกไปแล้วท่านผู้ชมบ่อยู่
ค่ะแต่ปู่บอกตัวใดก่อน
ปู่บอก
โทรศัพท์ไว้อัน
7 71 73 79เนาะปูเนาะ
71 73 79
99 93 กับ95บ่ปูเอาท่านผู้ชม
เน้นๆตัวใดปู่ ปู่เจ้าค่ะ เน้นๆตัวใดเจ้าค่ะ
73
ค่ะปู่
เขาได้บ่
70จ้า
ตัวเลขรถ 70นี่ค่ะปู่
เลขรถ 70
มันว่างูก็เป็นเจ็ดแล้วว่า
โอ้ปู่บอกว่าแม่
นี่ครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อปูเด้อหาได้โชคนำปูนี่ครับท่านผู้ชม ปูเพิ่นว่าเอา 71 73 79 93 กับ95บ่ปูหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับเพื่อได้โชคนำปูบ่พองูตามมาทาย
ออกตอนไหนวะ
มันก็บอกโจทย์ว่า
โอ้ยก็ว่าบ่บอกข่อยอยู่
ออกแล้ว งูยันพระเนาะเนาะหลวงพี่
ว่าจะมาหา
ก็เลยบอกว่าคันมันออก
รวยออก
หารได้ว่าสั่นข่อยว่าอันบ่
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้นะครับผม ตามแม่ใบมานะครับ ว่าจะพามาเบิงแม่เพิ่นเอารถมาให้หลวงพี่ไขให้นะครับ ปูบอกนะครับผม 71 73 79 93 95 เอาท่านผู้ชมหาได้โชคนำปู่นะครับ อันนี้ปู่บอกท่านผู้ชม ปู่เน้น 73
แม่นค่ะ
เอานะครับ นี่แหละครับ ปู่ เอาบ่ต้องระบุเนาะท่านผู้ชมเนาะ หาได้โชคนำปู่ นี่ครับ 71 73 79 93 95 นะครับ
สองงวด มางวดเดียวออก 62 มาออก 62
บ่เห็นแล้ว
บ่ออกตารางไหน โอ้ รอบนึงดอก อิหยังก็ 62
หลวงพี่เป็นช่างพร้อมบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้
เอารถ
หลวงพี่เพิ่นเป็นช่างพุ่นนะครับผม
บ่เกรงใจแม่ว่าเพิ่นตั้งร้านเลย
บ่เกรงใจจะตั้งร้าน
นี่เด้ อยากหัวเพิ่นปาให้เท่าอยู่
โอ้ จังว่าแม่เพิ่นว่า แม่ใบว่า
ไปเกี่ยวแล้วบ้านนี่
ครับ
ยางรถห้วยยังเฮ็ดเป็นปีแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เนี่ย
ครับ
โอ้ย
เอา มันรวยออกแล้วแม่ มันย่าน
ออกแล้วไหนเหรอ
มันก็จะรวยออกแล้ว
แล้วอันนี้มันบ่บอกเขาเนาะ
เอาอันนี้บ่เอาสิ
ก็ตั้งเที่ยงก็ว่าตรงเนาะ
เอาบ่
เอามาใส่ เที่ยงอันนี้ก็ว่าตรงให้
นั่นแล้วคนน่ะแนวสร้างว่ามีค่ายเป็นซั่นแล้ว
โอ้ย คันเฮ็ดงามก็มีค่ายคือเก่าล่ะ มาเฮ็ดให้มันตรงเนี่ย มันบ่ตรง
บ่ตรง
เฮ้ย กูจะมาสูนเนี่ยเนาะ อันบ่ตรงกัน หมุนใจ
เออ
เนี่ย
บ่ตรง
ทางนี้กว้างก็ได้ ทางนี้มา
เอานะครับ หาได้โชคนำปู่ท่านผู้ชมนะครับ
บ่
ปู่ให้นี่ละ บ่พ้องู งูออกแล้ว <laughs> แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ 71 73 79 93 95 นี่ครับ ปู่ร่มไทรนี่แหละท่านผู้ชม <laughs> สาธุครับปู่